กระปุกละ30นะเดี๋ยวถุงมาดิ ตังทอนอ่ะ ตังทอนมีไหม แล้วตังทอนมาด้วย เดี๋ยวตังทอนที่ยายมาพันหนึ่งไปยายขอตังทอนพันหนึ่ง เอามานี่แลก
โอเค
เรียนร้อยไป
อ่ะ4 อัน 100ครับ4 อัน 100
วันนี้วันเดียวนะครับ400ครับ
วันนี้วันเดียวนะ
4 กระปุก100วันนี้วันเดียว
4 กระปุก 100ไอ้นี่ไงมันกรอกล็อตแรกแล้วเนี่ย พนักงานเขากรอกไม่เต็ม
อ๋อ
แจกกี้400เลย
4 อัน 100ครับ4 อัน 100
มีแค่นี้นะอร่อยมากเลยนะ อันนี้เป็นน้ำพริกใหม่ที่ให้ทดลองชิมต้องไปเอาตะกร้าขนมาก่อน
ใช่ เออไปเอาตะกร้ามาไหม
อย่าไปซื้อข้างในข้างในไม่ได้นะข้างใน35นะอันนี้400
อันนี้เฉพาะอันนี้4 อัน 100
อันนี้ให้ทดลองชิมให้ทดลองชิม400เลยใส่ทั้งหมดนี่นะคะ
ไปเอาคุมา
ยิ้วพี่ญาคนรุมอ่ะที่เคาน์เตอร์อ่ะ
นั่งไปเอาถุงมา
ยิ้วที่เคาน์เตอร์พี่ญาคนรุมอ่ะไอ้พี่เม่นไปเอาละมา
ถุง
ถุงค่ะถุง
เอาถังมาด้วย
แล้วก็ถังถุงยาวที่ข้างในเอาไว้ข้างนอก
กระคุกระคุ
นะนี่4
400
อัน 100
ให้ทดลองชิมข้างในมีแต่ข้างในมัน35
จ่ายตังตรงนี้เลยจ้ะ
ช่วงทดลองช่วงทดลอง
เจมด นู่นถุงเจมดเอามายืมก่อนไป
4 กระปุก100
เดี๋ยวรอแป๊บพี่เอกรอแป๊บ รอก่อนขายน้ำพริกอยู่
เอาเข้าข้างในได้ไหมพี่ยาเนี่ย
นะ เอาเข้าได้ไหมไม่ได้ซื้อแล้วต้องเอาไว้ข้างนอก
ฝากไว้ตรงนี้ก็ได้อะ
ฝากไว้ได้
ฝากไว้ตรงกระเป๋าอ่ะ
ฝากไว้ตรงกระเป๋าอ่ะเพราะว่าบอกว่าซื้อข้างนอกถ้าข้างในเดี๋ยวเขาคิด35อันนี้เป็นทดลองชิมเฉยๆเป็นตัวใหม่เป็นตัวใหม่ เอาเป็นตัวใหม่ใส่ถุงเจมดเอาถุงเจมดมา
ถือไว้แป๊บนึง
ไอ้พวกอันนี้มันแปลถุงไหนวะ
เออ
400เนี่ยทดลองชิม
4 กระปุก 100
ว่าข้างในมัน
สี่หัวก็ 25 บาทเลยดิ
35 บาท
อ่าฮะ
อันนี้มันเป็นน้ำพริกสูตรใหม่ น้ำพริกใหม่น้ำพริกใหม่ เดี๋ยวรอใส่ถุงก่อนนะ แป๊บเดียว
ยาลูกค้ารออยู่
ดูเดียวเดี๋ยวให้ เดี๋ยว
อันนั้นเท่าไหร่อ่ะ 4 บาท 164 ลูกเดียว
พี่ยายจะกินได้ก็ ฝากให้ยายไปที่เหลืออันนี้พี่ยาวภูเดียว
เอา4 บาทมาเจ๊มีไหม
อันนี้เป็นทุเรียนพันธุ์บางกอกที่ว่า ในประเทศไทยนี่น่าจะหายากน่าจะมีสัก
มันจะได้บาท 4 บาท เออ
2 ต้น
มันเป็น160
ในประเทศไทยนี่มีแค่2 ต้นนะพันธุ์บางกอกนะ มีแค่2
อัน
ต้น ได้ คนไหนได้กินเหมือนกับว่าโอ้โห มีวาสนานะ
แล้วจะดูยังไงเขาว่าเป็นพันธุ์บางกอกครับ
โลอะไรรู้ไหม กิโลละ500แต่เจ๊มดขายให้ยายหน่อย
อันนี้ค่ะ ค่ะ
99นี่นะพันธุ์บางกอกนะ คนไหนไม่รู้จักนี่อันนี้กินอันนี้ไม่อร่อย
อันนี้เอาตะกร้าไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาตะกร้ามาคืน
สวยอะ
เอาตะกร้าไปเอาใส่ที่รถก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาคืนอัน
สีนวลสวยมาก
มันแข็งไงมันแข็งเห็นป่ะ
นี้จ่ายตังค์ไว้ใช่ไหม เดี๋ยวจะจ่ายเท่าไหร่
นี่นะพี่เอก
ขอโทษค่ะอันนี้ช่างตรงไหนคะ
มันมีประมาณ2 ต้นในประเทศไทยอ่ะ
โอ้
ด้านนู้นค่ะอันนี้ยังดิบอยู่นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้
100 สวย
มาก
มันยายกินพรุ่งนี้จะพอดี แต่ถ้ากินหามก็ได้นะ
จ้ะ ใช่จ้ะนี่ก็กินพรุ่งนี้แล้วจ้ะ
กรอบนอกนุ่มใน
มันบอกไม่ได้พี่
กรอบนอกกรอบใน
คือยังไง
โคตรอร่อยอ่ะ
ไม่
ของใครอ่ะ
มันอร่อยมาก
ไม่จะได้เอามาเพิ่มตัวนี้ไงตัวนี้มันน้อยแล้ว
พี่เอกลอง โคตรอร่อย
มือผมเยอะพี่ยา ขอบคุณครับพี่ยาครับ
คือมันโคตรอร่อยอ่ะคือมันบอกไม่ได้อ่ะ คือมันอร่อยอ่ะ
ได้กินวันละ
มันเนียนมัน
กูต้อง
ภู
ละเอียด
ไม่ได้แล้วกูคอยเวียนหัวอ้วกแตก ละมุนและเนียนมาก
โอนเลยครับ
ละมุนและเนียนมาก
กินคูซ่องไม่ได้แล้วคอยโลบาท590
600
อืม
เวียนหัว
อร่อย
เดี๋ยวนี้
พี่ยาจ๋า
เฮ้ย
อร่อยอ่ะ
ระวังเวียนหัวนะนี่
อ่ะ
พันบางกอกลูกนี้นะ
มีคนอิจฉาผมอีกแล้วครับผู้ชมมีคนอิจฉาผมอีกแล้วครับ
กด99 99
อิจฉาผมไหม
เมารถ
อิจฉาผมเมา อิจฉาผมเมา เขาจะรู้คุณกินทำไม
นี่
คุณเคี้ยวอยู่มันมุกเนี่ย
100 กว่าบาทเอง
เขียวลิ้นเขียวลิ้น
นี่พันอะไรนะยา พันอะไร
พันบางกอก
กินมันเหมือนนมเลยครับผู้ชม ที่เหมือนนมเลย
มีประมาณ2 ต้นในเมืองไทย
อร่อยมาก
อร่อยมากแล้วมันแบบขอบอกว่ามันละมุนลิ้นมากอ่ะ
มันกินเหมือนนมอ่ะ
กินดีมาก ยายโชคดีมากเลยนะ
ยายขายยายได้ 132 บาท
ยายโชคดีมากเลย นี่
โอ้โห
ผัดบางกอก
เนื้อ โคตรหนา
พี่ตัง
อันนี้ราคาเท่าไหร่ลูก
ถ้ายายกินแล้วเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวยายกินให้ดูอีกทีนะ
ร้อย
ปกติแล้วเขาจะไม่ขายกันนะ เพราะมันมีแค่ต้น2 ต้นเอง
อืม
เดี๋ยวจ่ายลุงให้หน่อยลูก
มันอร่อย
อันนี้ค่ะ 139ค่ะ
เนื้อมันละเอียด ตัง
ได้ครับ
เนื้อมันละเอียด
นั้นแล้วค่ะ
เนื้อมันละมุน มันนุ่มมันเหมือนนมอ่ะมันกินนมอ่ะ มันนมปั้นอ่ะ อารมณ์เหมือนกินนมปั้นอ่ะอะไรนะแดงไม่รู้เป็นยังไงดูหน้าดิดูคนหน้าดิดูหน้างอนดิ
มันนวล อร่อยสุด
งอนกลับบ้านไปเลยป่ะกลับบ้านไปเลย
อร่อยสุดเท่าที่เคยกินมา
กลับบ้านไป
ดูร้านดูพ่อค้าโจ๊กเนี่ย
นี่
มีสองต้นในประเทศไทย
บางกอก
นี่มาครั้งแรกก็โชคดีแล้ว
อันนี้คือทุเรียนพันธุ์บางกรอกนะครับบางกรอก
ยายโชคดียายได้ไปเนี่ยยายได้ไป
โชคดีมากเลยวันนี้
เนี่ยยายได้ไป หมดแล้ว
หมดแล้วมันได้ใหญ่
ไอ้มุก
139ถอนตังมา
ขายเขาได้ไหม
ยายไปจ่ายนู้นยายครับยายได้แล้วยายออกไปจ่ายตรงนู้นครับ
ได้ เอาไปจากนู้น
จ่ายแล้วแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้ตรงนู้นครับ
อ๋อ
มีแค่ลูกเดียว
โอ้โห อันนี้ผู้โชคดีของเราครับ
จับฉลากไหม
ตามพี่ยามาเลยนะ
จับฉลาก
ยายคือโชคดีของเรายายได้ตังค์ยัง
จับฉลาก ใครดึงแบงค์20ที่มีเลข9ลงท้ายเอาไปเลย ใครมีเลขแบงค์20ที่มีเลข9เอาไปเลย
เอาและกู
แต่ต้อง
20 บาทเหรอ
จ่ายตังค์ในรถนะ
แบงค์20ที่มีเลข9
พันนี้มันมีแค่ลูกเดียว มันอร่อย
เป็นบาทได้ไหมครับ
นะ โลปกติเขาขายโล500วันนี้เขาขายแค่โล99 บาท ไป20คืนไปดูก่อนมีเลข 9ป่ะวะ เอาไปเลยโชคดีมากไป
กิจกรรมเล็กๆน้อยๆครับ
โคตรอร่อย หนูกินลูกนี้นะหนูจะกินวันนี้นะ วันนี้ยังกินไม่ได้นะ
พี่ยาช่างครับพี่ยาช่าง
อร่อยมาก
จับใส่ถุงอย่างนี้เดี๋ยวเราสับ
นี่หนูกดดิ
ถ้าหลายอันแล้วมันจะงง
ตรงไหน
งงไหมล่ะ
มาเอาไปยังมาเลข9อ่ะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอ้ย261 บาท
ดูนี้261 บาท
อร่อยกินลูกนี้นะ แล้วจะรู้เลยว่าทุเรียนลูกนี้มันอร่อยมาก คุณโชคดีมากเลยนะที่มาโรงงานเราเนี้ย แล้วเนื้อมันเนี่ย5 เต็มไป ใส่ถุงเลย ยอดเลยที่ได้ไปอ่ะ โคตรอร่อยครับพี่เอก
ปักขึ้นมาเห็นเลข9เลย
เนี่ยไปแล้วครับ
ได้คลิปเฉยเลย
มาอีกลูกนึงมีอีกลูกนึง
มีอีกลูกหนึ่ง
มาแล้ว
ได้ตังค์แล้วครับไปบอก
แบงค์ร้อยมีเลข8
เลขแปดเลขแปด
แบงค์ร้อยมีเลข 8เร็วเร็ว
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่
เลขแปดมาแล้วเลขแปดมาแล้ว
ได้แล้วไม่ทัน
ไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้ว
เลข8 ลงท้ายเลข 8
เลข 8 ลงท้าย
เอาเลขแปดลงท้ายเลขแปดลงท้าย
ลงท้าย เลข 8ลงท้าย
อันนู้นครับพี่ยาอันนู้นอันนู้น
เขาช่าง
มันอร่อยแล้วมันถูก
ทางนู้นคิดเงินไม่ใช่เหรอ
ทางนี้ครับทางนี้
ได้แล้วครับได้ไปแล้ว
ได้แล้ว
ไม่ทันไม่ทัน
พี่ยาดูนะ
คึกคืนกันใหญ่ครับ
กินได้เลยไหมแจ๊คเขากินให้ดู
มันมี ไวกับเรา
เฮ้ยมากินให้เขาดูเลยนะ ถูกแล้ว พี่ตัง
อ๋อ
นี่โอ้โห ลูกนี้พันบางกอก มี2ต้นแค่ในประเทศไทยพันบางกอกโลละ99แล้วจะบอกให้นี่ดูเนื้อนี่
นี่มานี่นะชั่งน้ำหนัก
มันไม่มีนะ มีอีกลูกนึง
เอา
มี2ลูกเดี๋ยวพี่อาจจะบอกว่า ไม่ ชื่อเล่นได้ไหม
ชื่อเล่น
อ้อม
คือเล่นมันยากไปพี่ยา
ของคนนี้ เท่าไหร่นะ เดี๋ยวช่างให้คนนี้ก่อน เอามา อันนี้สุกกินได้เลย
ต้นบอกอะไรมีแบงค์10 บาท
ไม่ ใคร ชื่อเดียวกับพี่ยาป่ะ
ธัญญา
พี่ยา พี่ชื่อยาปะคะ
นี่
ใช่แล้วเหรอเธออะ
พี่ยาผมรู้จริงครับ
คนไหนได้คนนู้นไปแล้ว ยอยักษ์สระอานะ ชื่ออะไรนะ
จันยา
ยอผู้หญิงสลา ยอผู้หญิงสลา
อ๋อ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาฝั่ง
ไม่ได้
มียอหญิงสระอาครับในชื่อครับ
ไม่ได้ไม่ได้เอาเนี่ย
ไม่เอาบางยามาละทีเดียว
ใครที่มี
นะต้องชั่งตรงนู้นน่ะ ขอโทษครับ ชั่งน้ำหนักตรงนู้นนะ
เอาไป
นี่ข้างหน้านี่ชั่งน้ำหนัก
เอาไป 50 ยังเนี่ยต่อ
ไม่ได้ต้องเล่นเกมนะ
อันนั้น ลุ้นอยู่
ใครที่ชื่อเล่นว่า ตุ๊ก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 
เออรู้ว่าชื่อ
ใครชื่อเล่นชื่อตุ๊ก
มาฉลองได้ไหมอ่ะ
เขาจะหลอกไหม
เหมือน